การเดินทางมาวันนี้คือมาทำอะไร เบื้องต้นรายงานตัวก่อน
เบื้องต้นนะครับก่อนอื่น นะครับผมต้องขอรายงานตัวก่อนครับในนาม แกนนำ ทหารพันศึกสุพรรณบุรีและ แกนนำ โดยพี่นนท์นาวิน
ครับ
นะครับ กรรมการคณะกรรมการสมาคมทหารพันศึกสุพรรณบุรี แล้วอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือพี่นนท์นาวินนี้ค่ายปักธงชัยโดยตำแหน่ง
ครับ
เป็นคณะกรรมการ
ครับ
ต้นเบอร์ต้นๆด้วย
ครับ
นะครับก็ได้รับการประสานงาน ขอความร่วมมือขอสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นเปสนามเป็นผ้าใบคุมฝน
ครับ ครับ
ช่องโอบก นะวันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนเลย
อืม
ไม่ได้อยู่ในแผนเลยบังเอิญขึ้นมาตรวจเยี่ยมเมื่อมาตรวจเยี่ยมแล้วกำลังพลที่นี่เขาดีใจนะครับแล้วก็ ขอสนับสนุน ในเรื่องของตู้แช่เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งมันมีราคา 10,000 บาทเมื่อกี้นี้น้องๆก็บอกพี่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะได้เพราะค่าน้ำแข็งเดือนหนึ่งประมาณ 2-3 พันบาทไอ้3 เดือนมันก็ได้ค่าตู้1ลูก
อืม
ในนามสมาคมทหารพันศึกสุพรรณบุรีและค่ายปักธงชัย513 ใช่ไหม
ครับ ชค 513
513 จค513จึงได้ดำเนินการสนับสนุนให้น้องเลยวันนี้
อ๋อ ครับ
นะวันนี้เราจะส่งมอบให้น้องให้มีตู้แช่ได้ใช้ในฐานนี้ในฐานนี้เราจะไม่เอ่ยว่ามันเป็นอะไรด้านหลังนะครับเราจะสงวนภูมิประเทศไว้เพราะว่ามันล่อแหลมใน
อ๋อด้านหลังพูดได้เลยนะครับด้านหลังของเรา
ตรงนี้มันเป็นแนว ด้านหลังของเรานี่ก็คือประเทศเพื่อนบ้าน
เออ ครับผม
ครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านเลยตรงนี้สุดชายแดนเลย
แต่ว่าในฐานถ่ายไม่ได้
ในฐานเราไม่สามารถ ถ่ายได้เอาเป็นว่าในนามสมาคมทหารพันศึกสุพรรณบุรี
ครับ
และ
ชมรม
ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัย
ครับ ครับ
513นะร่วมสนับสนุนตามโครงการที่จะขึ้น ตามมึนทม
ครับ
แล้วก็ปราสาทตาควายที่ขอมาและอีกช่องหนึ่งคือที่อะไรนะ ช่องสกรูใช่ไหม
ครับช่องสายตะกู
ช่องสายสกรูที่ขอสนับสนุนมาซึ่ง ตรงนี้มันเป็นภารกิจเพิ่มเติมขึ้นมาในวันนี้
ครับ
ซึ่งมาดูกำลังพลแล้วมีกำลังพลตชดอยู่ก็ไม่เราไม่สามารถแจ้งจำนวนได้ไม่สามารถเปิดเผยได้
ครับ
ได้ขอสนับสนุนมาแล้วก็ได้สนับสนุนเปไปหนึ่ง ในระดับหนึ่ง
ครับ
ตามกำลังพลที่จำเป็นต้องใช้กับเปสนามกับ
พยาง
ผ้ายางกันฝน
ครับ
น้องก็ได้ขอสนับสนุนเพิ่มเติมมาก็คือเรื่องของ ตู้แช่
ครับ
นะก็ในนามสมาคมทหารพันศึกสุพรรณบุรีแกนนำสมาคมทหารพันศึกสุพรรณบุรีและ พี่นนท์นวินนะครับแกนนำและคณะกรรมการค่ายปักธงชัยนะครับ สมาคมค่ายปักธงชัย513ต้องกราบขอบพระคุณตู้แช่วันนี้คุณปนัดดาจวนสุวรรณ
ครับ
นะครับคุณปนัดดาจวนสุวรรณกรุงเทพมหานครได้สนับสนุนเงินสดขึ้นมาสนับสนุนในฐานนี้ณบัดนี้ณเดี๋ยวนี้เลยวันนี้น้องจะได้ใช้
ก็คือตอนนี้กำลังสั่งให้เขานำ
ให้ส่งขึ้นมาเลยครับพี่
เครื่องทำความเย็น
เครื่องทำความเย็นนี่แหละ
คือพูดง่ายๆกำลังส่งมาเลยเดี๋ยวนี้เลย
วันนี้กำลังส่งมากำลังค้นหาให้ส่งเลยวันนี้เราจะส่งมอบโดยได้รับการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานคร
ครับ
คุณปนัดดาจวนสุวรรณสนับสนุนให้เลย
โอ้
10,000 บาท
โหสุดยอดครับสุดยอด
นะครับและคนนี้สนับสนุนมาทุกโครงการคนนี้เป็นบุคคลที่ปิดทองหลังพระที่ไม่ลืมกำลังพลหลัก
ครับ
ทุกโครงการที่เราได้ทำขึ้นมาเขามีส่วนร่วมในการสนับสนุนขึ้นมาแม้แต่ครั้งนี้ก็สนับสนุนมาไม่ใช่น้อย
ครับ โอ้สุดยอดครับ
นะคนนี้เป็นคนที่ไม่ทิ้งกำลังพลหลักแล้วเขาเห็นคุณค่าของทหารชายแดนที่ลำบากอยู่ตั้งแต่ช่องบกลงมา
อืม ครับ
ทุกครั้งที่ขอความร่วมมือเขาจะไม่มีการปฏิเสธวันนี้ก็เช่นกันต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณปนัดดาจวนสุวรรณกรุงเทพมหานคร
ครับ อ๋อครับผม
นะต้องขอบพระคุณเขาได้ เป็นเจ้าภาพ 10,000 บาทให้เลยวันนี้ให้กำลังพลได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาวันนี้จะได้มีตู้แช่ใช้เป็นทางการแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
นะวันนี้เราต้องเคลียร์อัดเราจะลงเย็นนิดหนึ่งสุดยอดนะครับ
โอ้สุดยอด แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่าน ร้อยตรีบัวผันปูกลางซึ่งเป็นทหารผ่านศึกประจำการอยู่ในพื้นที่นะครับท่านก็บอกว่าอยากจะพามาที่ช่องโอบกมาดูสภาพความเป็นอยู่ของตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็ มาดูซิว่า ชายแดนไทยที่เชื่อมต่อกับประเทศของกัมพูชาเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันเป็นอย่างไรวันนี้ก็เลยมาเนาะ
ครับพอได้ขึ้นมาแล้วนะครับมันก็เป็นอะไรที่เศร้าเนาะ
ครับ ครับ
เศร้าขึ้นมาที่ฐานแล้วเนี่ยกำลังพลยังขาดแคลนอะไรเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเครื่องอุปโภคบริโภค
เยอะแยะ ฐานแห่งนี้
ฐานแห่งนี้ยินดีต้อนรับ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคถ้าจะสนับสนุนค่ายตชด.แห่งนี้
ครับ
นะครับขึ้นมาเลยช่องโอบก นะครับช่องโอบกจังหวัดบุรีรัมย์
ครับอำเภอ
ใช่ไหมตรงนี้อำเภอบ้านกรวด
บ้านกรวด ครับ
นะครับเป็นอีกหนึ่งฐานซึ่งด้านหลังนี้ติดกับเพื่อนบ้าน
ครับ
นะครับเป็นฐานนี้มีประวัติยาวนานที่รบกันมาสูญเสียกันเยอะมากตรงนี้ก็คือสันต้นน้ำตรงนี้ทั้งหมด
ที่เรายืนอยู่ก็คือเทือกเขาพนมดงรัก
พนมดงรัก
ครับทางด้านนู้นที่มองเห็นก็คือ
เป็นเนิน
เนิน538
538เราจะมองเห็นอยู่
ครับ
เนิน538
สมัยก่อนนะครับในปีพ.ศ. 2528-29 กองกำลังทหารของเวียดนามเนี่ยมันได้เคลื่อน กำลังเข้ามาในพื้นที่เนิน538เนาะ
ครับ
นะครับจากนั้นทหารของฝ่ายไทยก็เคลื่อนกำลังเข้าโจมตีก็ทำให้ทหารฝ่ายไทยได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
กันเป็นจำนวนมากพอสมควรนะ
นะครับแล้วก็
ได้ข่าว
ฐานแห่งนี้นะครับก็มีพี่น้องฐานพระจู่โจมค่ายปักธงชัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนทหารเขาเรียกว่ากองประจำการก็พลีชีพหลายนายเหมือนกันนะ
หลายนายอยู่
จุดที่เรายืนอยู่เนี่ย
ครับจุดที่เรายืนอยู่นี่ก็ได้พบกับได้รับกับการสูญเสียพอสมควรเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็น
ครับ ใช่
ปวงชนชาวไทยที่มีจิต
ครับ
รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์สามสถาบันหลัก
ครับ
ที่จากนี้ไปพวกเราจะเป็นแนวร่วมเป็นกำลังใจให้กับกำลังพลหลักอย่างที่ผมได้แจ้งมาแต่ต้นว่า
ครับ
จุดยืนของสมาคมทหารผ่านศึกสุพรรณบุรีและก็ค่ายปักธงชัย513เนี่ย
ครับ
จะไม่ทิ้งกำลังพลหลักไว้ข้างหลังอะไรที่ช่วยได้เราจะช่วยทุกๆช่องทาง
ครับ
ครับในโอกาสนี้เราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้มีกับอุปการะคุณทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นสายพลเรือนสายข้าราชการหลักอะไรก็แต่ที่สนับสนุนงบประมาณที่จะดันขึ้นมาอย่างฐานต่างๆในวันนี้เป็นฐานเสริมก็คือช่องโอบกซึ่งขึ้นมาแล้วน้ำตาแทบร่วงเลยกำลังพลยังขาดเยอะ
ครับ
มันเป็นฐานเสริมซึ่งวันนี้ก็สนับสนุนได้ไม่เต็มที่ นัก
เพราะว่าไม่มีอยู่ในโปรแกรม
มันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมพอมาเห็นแล้วน้ำตาร่วงน้องขอก็อ่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณปนัดดาจวนสุวรรณที่สนับสนุนเครื่อง
ครับ
แช่ตู้แช่อาหารให้กับน้องๆวันนี้
ครับ
สำเร็จตามที่ได้ขอมาเขาดีใจมากนะแล้วก็เขาฝากขอบคุณมาในที่นี้เป็นอย่างสูง
ครับ
ส่วนอีก3ฐานเราจะเจอกันพรุ่งนี้
ครับ
ไหมวันนี้มันคงภารกิจวันนี้ฐานนี้ก็คงน่าจะจบ
เออ ครับ
นะมันก็คงหมดเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ
คือ ขณะนี้เวลา 13:30 น.แต่ว่าบรรยากาศในพื้นที่เนี่ยมันมืดครึ้มแล้วพี่น้อง
<laughs> มันมืดครึ้มนะครับ
หนึ่งมืดครึ้มจากเหมือนว่าพายุกำลังจะเข้าใช่ไหมแล้วก็สภาพพื้นที่แถบนี้ยังเป็นผืนป่า
ใช่ ยังเป็นไป
ดูทางด้านหลังพี่น้องยังเป็นผืนป่าอยู่
ก็ฝากเรื่องนิดนึง
ครับ
ช่องโอบกนะช่องโอบกหรือ ฐานช่องโอบก
อำเภอ
ยังอำเภอบ้านกรวด
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ฐานนี้เป็นฐานสำคัญอีกฐานหนึ่งที่ถูกมองข้ามซึ่งอาหารข้าวปลาข้าวสารอาหารแห้งยังขาดอยู่เครื่องอุปโภคยังขาดแคลนมากๆการนี้
ยังขาดแคลนอยู่
ถ้าบุคคลใดหรือหน่วยงานใดที่ยังมองเห็น กำลังคนหลักยังมีความสำคัญอยู่ร่วมบริจาคขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ให้มากันด้วยตัวเองนะผ่านผมผ่านสมาคมทหารพันศึกสุพรรณบุรีผ่านนนนาวินนะชค 513ก็ได้
ก็ได้ครับผม ครับครับ
นะประสานเข้าไปได้เลยนะ FC ถ้าเป็น FC พี่นนท์อยู่จะรู้การทำงานเพราะนั้นประสานเข้าไปเลยว่าเราต้องการจะสนับสนุนอะไร ฐานไหน
มาเองก็ได้
มาเองก็ได้ครับนะพี่นนท์เนาะเราจะมากันเองก็ได้
คือใครจะมานี่ติดต่อประสานงานมาเดี๋ยวบอกทางให้
เดี๋ยวบอกทางให้
เดี๋ยวประสานพื้นที่ให้
ประสานพื้นที่ให้ขึ้นมาเพราะว่าเราจะเอาอะไรขึ้นมาสนับสนุน
ครับ
เราจะเอาอะไรขึ้นมาช่วยน้องๆที่เขาทำงานอยู่ตรงนี้
ครับ
ทุกๆฐานมีความสำคัญหมดแต่ฐานนี้มันไม่สามารถเข้าถึงได้
ครับ
นะครับฐานนี้เป็นฐานที่ ไม่ได้รับจะใช้คำว่าไม่ได้รับการเหลวแลก็คงไม่ถูกเนาะมันได้น้อยมันไม่พอใช้อ่ะไม่พอเพียง
ครับ ใช่
อย่างกาช่องบกคนก็สนับสนุนขึ้นไปเยอะนะปราสาทตามึนทมตาควาย
เยอะเยอะ
เพิ่งจะเริ่ม
ครับ
ตาควายตั้งแต่เราไปเปิดก็เริ่มคนเริ่มรู้จัก
ก็ คนรู้จัก
เริ่มรู้จักจากนี้ไปเราก็หวังว่าช่องโอบกเนี่ย
ครับ
เมื่อเราเปิดตัวเนี่ย กำลังคนขาดหวังว่าจะมีคนมาเยี่ยมเยียนและมีสนับสนุนเรื่องข้าวสารอาหารแห้งในสิ่งที่ขาดอุปโภคบริโภค
ครับ ครับ
ถุงเท้า
เออ
นะยาสีฟันกางเกงใน
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับได้หมดเลยอาหารแห้งข้าวสารอาหารแห้งอาหารกระป๋องที่มันเก็บได้นานๆเพราะว่าฐานพวกนี้ มันไม่สามารถทิ้งฐานลงไปได้มันจะต้องมีกำลังคนหลักประจำอยู่เพราะฉะนั้นอาหารพวกนี้สำคัญที่สุดมันไม่ใช่ว่าสำคัญฐานใดฐานหนึ่งมันสำคัญทุกฐานฝากพี่น้องประชาชนและ FC ทุกท่านนะครับ กับผมวิโรจน์สายเทียนและพี่นนท์นาวิน
ครับ
ต้องกราบขอบพระคุณ
ครับ
ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านและฝาก
ครับ
ฐานนี้ไว้ด้วย ช่องโอบกนะยังขาด พอสมควรนะครับในนามสมาคมทหารพันศึกสุพรรณบุรีและสมาคมทหาร ผ่านค่ายปักธงชัย 513 ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ